What is your name? What is your name? เจ้าซื่อหนัง What is your nationality? What is your nationality? เจ้าเป็นคนสัญชาติใด What is your religion? What is your religion? เจ้านับถือศาสนาอย่ง สำหรับประโยคนี้มนมีความหมายคือกันแปลว่าเจ้ามาจากไสหรือเจ้ามาจากประเทศใดเอามาฟังอ่าน Where do you come from หรือ Where are you from ฟังขึ้น Where do you come from Where are you from ประโยคนี้อ่านว่า How's it going สำหรับ how is it going นี่จะเป็นการอ่านควบเนอะถ้าอ่านเต็มจะอ่านว่า how is it going แปลว่าเป็นแนวใดสบายดีบอสำหรับตัวนี้จะใส้กับคนที่เราสนิทแล้วหลื่องกันแล้ว can I ask you something ฟังขึ้น can I ask you something แปลว่าคอยขอถามเดียด้บอ can you speak loud ฟังคืน Can you speak Lao? แปลว่าเจ้าสามารถบอกภาษาลาวได้บอ How long will you stay in Lao? ฟังคืน How long will you stay in Lao? เจ้าจะพักอยู่ประเทศลาวโดนปานใด Do you like Lao? Do you like ลาวเจ้ามักประเทศลาวบ่ Do you like La วฟ o o ดฟังคืน Do you like food? Uck, ah an, La วฟ o o ดเจ้ามักอาหารลาวบ่ What is your favorite hobby? ฟังคืน What is your favorite hobby? แปลว่างานอดิเรตที่เจ้ามักแม่นอย่าง Can you teach me English please ฟังคืน Can you teach me English please แปลว่าเจ้าสามารถสอนคอยเว้าภาษาอังกฤษได้บอ Do you want to learn Lao ฟังคืน Do you want to learn Lao ลว่าเจ้าต้องการเรีนยนภาษาลาวบอ Do you play Facebook ฟังขึ้น Do you play Facebook เจ้ากลิิน Facebook บอ How many languages do you speak ฟังขึ้น How many languages do you speak แปลว่าเจ้าเว้าได้จักภาษา Can you play guitar? Can you play guitar? แปลว่าเจ้าลินกีตาร์เป็นบอ Can I take a picture with you ฟังขึ้น Can I take a picture with you แปลว่าค่อยสามารถถ่ายรูปก,กับเจ้าได้บอ Have you eaten yet ฟังคืน Have you eaten yet? แปลว่าเจ้ากินข้าวแล้วบอ Could I take your phone number? ฟังคืน Could I take your phone number? แปลว่าคอยคอเบอร์เจ้าได้บอ Do you have a c r o s s on? ฟังคืน Do you have a c r o s s on? แปลว่า เจ้าแอบมักภัย Have you ever been heartbroken ฟังคืน Have you ever been heartbroken แปลว่าเจ้าเคยอ,อกหักบ่ What do you do ฟังคืน What do you do หลายคนอาจจะเข้าใจผิดเนาะว่าตัวนี้เจ้ากำลังฮดตยังบบแมนเนาะหมายถึงเจ้ากำลังฮ็ตเวียกยังหรือเจ้ากำลังฮ็ตอาซีบยัง What Are you looking for ฟังคืน้น What are you looking for แปลว่าเจ้ากำลังซอกหาอย่าง Would you like any h e l l ฟังคืน้น Would you like any h e l l แปลว่ามีอย่างให้คอยสวยบ่ When is your birthday ฟังคืน้น When is your b บ r ร์ d a y แปลว่าวันเกิดของเจ้าแมนเมื่อใด What do you mean ฟังขึ้น What do you mean แปลว่าเจ้าหมายถึงอย่าง Are you busy Are you busy แปลว่าเจ้าคาเวียกบ่ What did you say ฟังขึ้น What did you say แปลว่าเจ้าว่าอย่างเมื่อกีน้นี้ why did you say that why did you say that แปลว่าเป็นอย่างเจ้าจึงว่าแนวนั้นก็จบลงไปแล้วสำหรับบทเรียนในเมือน,นี้มีอย่างอยากตำหนิติสมหรืออยากให้สอนบทเรียนแบบใดก็สามารถคอมเมนต์ใต้รูมวิดีโอนี้ได้สุดท้ายนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการ เหตดคลิปต่อๆ้อไป Thank you for watching ขอบใจสำหรับการติดตาม